สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับตุ๊กกี้อร่อยดีจ้า มื้อนี้พามากินขนมจีนจ้า ขนมเส้นน้ำยาตีนไก่จ้า ฮ้อนๆเลยค่ะ แซ่บๆเลยจ้า กินเลยค่ะ แซ่บจ้า ขออนุญาตใส่มือนะคะ ผักอีหยังก็จ้านี่ ลืมแหม อ๋อ ผักกะแยงค่ะพี่น้อง ผักกะแยงยายปลูกไว้หน้าบ้านจ้ะ แซ่บ เด่นเข้าตาจ้า แซ่บจ้ะ แซ่บแฮง ผักชีไปเรื่อยจ้ะ